สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆ top สุดของรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ แปดพัน กว่าบาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีกว้างขวางนั่งสบายน่าใช้มากๆเลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล ขับสี่ ปี สองพันสิบ ค่ะ top สุดเลยนะ คันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะนะคะ นี่ค่ะ หนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ มีบลูทูธด้วยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ คันนี้กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยนะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ ถ้าคนซื้อประวัติดีนะ ขอเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค ค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะคันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยค่ะ นี่ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วีเทค ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ